สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมารับฟังเรื่องราวของหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แห่งอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมกันนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัย แบบนั่ง ประยุกต์ร่วมสมัยองค์นี้ เมื่อกล่าวพระนามของท่านแล้ว ชาวพุทธทั่วประเทศย่อมรู้จักสาธุการกันทั่วถ้วนนะครับ แน่นอนว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง เป็นพระพุทธรูป ที่มีพระคุณล้นแก่ชาวพุทธทั้งปวง ด้วยอำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏอิอภินิหารมากมาย ทั้งยังถือเอาหลวงพ่อวัดไร่ขิง เป็นหลักชัยแห่งชีวิต เพื่อที่จะเสริมสิริมงคล ท่านผู้อ่านก็คงทราบดีว่า บุคคลผู้สร้างพระพุทธรูป อันเปรียบเสมือนองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นับเป็นสิริมงคลอันสูงสุด และน่านิยมอนุโมทนายิ่ง สำหรับหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์นี้ เท่าที่ได้ไปเห็นมา คงจะมีการสร้างในยุคต้นๆของสมัยรัตนโกสินทร์นี้เอง แต่ในประวัติว่าได้อัญเชิญมาจากกรุงเก่า จึงไม่ทราบเหตุผลของผู้สร้างอย่างแท้จริงว่า การที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้แล้วนำไปประดิษฐานเสียที่พระนครศรีอยุธยา นับเป็นเหตุผลที่ยังมืดมนกันต่อไป ท่านผู้ฟังทั้งหลายครับ โดยเฉพาะคนในสมัยใหม่ ที่ยังไม่ค่อย จะได้รู้จักกับ เรื่องราวเหล่านี้ ก็จะรู้จักกันนิดๆหน่อยๆ จะอ่านประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันแต่เพียงเล็กน้อย ท่านก็ควรที่จะรู้สาเหตุอันเป็นต้นกำเนิดของเรื่องนี้เสียก่อน ว่าทำไมจึงเรียก องค์หลวงพ่อว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง ข้อมูลนี้เดิมนั้นไร่ขิงเป็นแต่เพียงตำบลเล็กๆตำบลหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตอำเภอสามพราน บ้านไร่ขิงหรือตำบลไร่ขิงนี้ แต่โบราณเป็นชุมชนที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางป่าดงพงไพร เป็นหมู่บ้านป่าที่ยังมีอาชีพทำนาทำตาลปลูกข้าวปลูกผักปลูกผลไม้ตามประสา ด้วยดินน้ำอุดมสมบูรณ์มาก บริเวณดังกล่าวก็คือตำบลไร่ขิง มีเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านให้มีการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรทั้งปวง เป็นรากฐานแก่ชีวิตคือแม่น้ำท่าจีน ชาวบ้านวัดไร่ขิง เมื่อมีความอยู่ดีกินดีกันพอสมควรแล้ว ก็คิดจะสร้างวัดประจำหมู่บ้านของตนขึ้น เพื่อจะได้มีสถานที่ทำบุญรักษาศีลอุโบสถกันบ้าง จึงได้ตกลงสร้างวัดประจำหมู่บ้านของตน และได้เรียกตามชื่อหมู่บ้านของตนว่า วัดไร่ขิงนั่นเอง หรือวัดบ้านไร่ขิง เมืองประโทนอันเก่าแก่แต่อดีต วัดไร่ขิงหรือเรียกชื่อเต็มว่า วัดมงคลจินดาราม ในฐานะที่เป็นวัดราชตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม อาณาเขตของวัดไร่ขิงนี้ ทางการคณะสงฆ์ได้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ เขตพุทธาวาสและเขตสังฆวาสดังนี้ ด้านทิศเหนือจรดแม่น้ำท่าจีน ด้านทิศใต้จรดแนวทางรถยนต์ ด้านทิศตะวันออกจรดตลาดวัดไร่ขิง ด้านทิศตะวันตกจรดตำบลท่าตลาด พื้นที่ธรณีสงฆ์ติดต่อกับแม่น้ำท่าจีน ซึ่งคนโบราณมีความคิดดีมากในเรื่องการคมนาคม ที่ต้องอาศัยทางน้ำมากกว่าทางบก วัดไร่ขิงมีพื้นที่ธรณีสงฆ์ทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสี่ ไร่ แปดสิบเก้า ตารางวา บริเวณดังกล่าวนี้ ต่อมาได้สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ไว้มากมาย เช่น โรงเรียนประชาบาลวัดไร่ขิง สุนทรอุทิศ โรงเรียนมัธยมวัดไร่ขิงวิทยา โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิยานวโรรส แห่งวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพพระมหานคร ได้เสด็จตรวจเยี่ยมวัดในเขตอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เจ้าประคุณสมเด็จ ได้เสด็จไปที่วัดไร่ขิง ทั้งยังได้ตั้งชื่อวัดไร่ขิงเสียใหม่ ให้สมกับเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ว่า วัดมงคลจินดาราม วัดไร่ขิง แต่อย่างไรก็ตาม โดยทั่วไปก็ยังเรียกชื่อเดิม และทางการก็ยังเรียกวัดไร่ขิง เป็นเรื่องประหลาดอย่างหนึ่งของมนุษย์ คือความคุ้นเคยโดยเฉพาะคนไทย จะถือหลักนี้เป็นกฎตายตัว จะมีอะไรใหม่ๆแปลกๆ วิเศษกว่าก็ยังไม่ยอมละทิ้งของเก่าเสีย ด้วยเหตุนี้ วัดไร่ขิงจึงถูกเรียกกันมาตั้งแต่ อดีตสมัยที่ก่อสร้างวัด จนกระทั่งอนาคตต่อไปก็ยังไม่ลืมเลือน เรียกกันมาจนถึงปัจจุบัน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ท่านคงจะสงสัยแล้วนะครับว่า ผู้เล่าเล่าเรื่องพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หรือจะเล่าเรื่องวัดกันแน่ อ่านมาตั้งนาน เล่ามาตั้งนาน ก็ยังไม่รู้เรื่องสักที ความจริงนะครับ สิ่งที่เกิดผลมาจากเหตุ เพราะถ้าไม่มีเหตุก็คงไม่มีผลนั่นเอง เอาละครับ เดี๋ยวจะเล่าความเป็นมาต่อไปให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ในประวัติของวัดไร่ขิงได้กล่าวไว้ว่า วัดไร่ขิงสร้างขึ้นเมื่อปีกุล พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตรงกับรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่ แห่งราชวงศ์จักรี โดยสมเด็จพระพุทธาจารย์ พุกวัดอาวาส วัดศาลาปูน ตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านพระครูวิจิตรการโกศล สงัดยานพโล สงัดยานพโล เจ้าคณะสิบแปด วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานครได้เขียนไว้ว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์ พุก เป็นชาวอำเภอเมืองนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อวันจันทร์เดือนสามแรมสิบเอ็ดค่ำปีขาน พุทธศักราช สองพันสามร้ สามสิบเจ็ด ภายหลังจากบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อปีกุลพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่ชั้นธรรม พระราชาคณะนุวัตร แล้วจึงได้โปรดเกล้า ให้ขึ้นไปครองวัดศาลาปูนวิหาร เป็นเจ้าคณะใหญ่กรุงเก่า ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ห้า ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพุทธาจารย์ พุกถึงมรณภาพในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี ในสมัยที่สมเด็จ ดำรงสมณศักดิ์ ที่พระธรรมราชานุวัตรในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ท่านได้ชักชวนชาวพุทธศาสนิกชนในย่านนั้น มาช่วยการดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถที่ค้างค้างกันอยู่ <coughs> ความจริงสมเด็จพระพุทธาจารย์พุกท่านเป็นคนบ้านนครชัยศรีจึงมีความผูกพันกับวัดไร่ขิงอยู่เป็นอันมาก ครั้งหนึ่งท่านเดินทางมาเยี่ยมวัดไร่ขิง แล้วได้เข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์ พอกราบพระประธานแล้วท่านได้หันไปพูดกับท่านเจ้าอาวาสในสมัยนั้นว่า แม่แม่ สร้างโบสถ์เสียใหญ่โตแต่พระประธานเล็กไปหน่อยนะ ท่านเจ้าอาวาสจึงเรียนท่านไปว่า วัดไร่ขิงเป็นวัดยากๆจนๆนะขอรับไม่สามารถสร้างพระประธานองค์ใหญ่ได้ดอก สมเด็จท่านจึงพูดขึ้นว่าเออ ที่วัดผมวัดศาลาปูน มีพระอยู่องค์หนึ่ง ขึ้นไปอัญเชิญมาสิ ภายหลังจากสมเด็จพระพุทธาจารย์พุกเดินทางกลับวัดไปแล้วท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดทั้งหลายได้เดินทางไปยังวัดศาลาปูน และได้อัญเชิญพระพุทธรูป ดังกล่าวมา ล่องลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านเข้าคลองลาดบัวหลวงเข้าสู่แม่น้ำท่าจีน จนกระทั่งถึงวัดไร่ขิง ประชาชนทั้งปวง ก็ได้พากันอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถแทนพระองค์เดิมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถมีความศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์มากมายนัก แต่เดิมพระพุทธรูปองค์นี้หาได้มีพระนามโดยเฉพาะไม่ แต่ประชาชนทั่วไปมักเรียกกันตามชื่อวัดของตนว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง คือการอนุโลมเรียกตามชื่อวัด พระพุทธรูปองค์นี้ตามข้อสันนิษฐานกล่าวว่าน่าจะเป็นเนื้อทองสำริด เป็นปรางประทับนางมารวิชัยประยุกต์ พุทธลักษณะนั้นดูออกผึ่งผายคล้ายปางเชียงแสน พระหัตถ์เรียวงามตามแบบสุโขทัย แต่เฉพาะพระพักตร์ดูคล้ายรัตนโกสินทร์ ประดิษฐานเหนือฐานชุกชีมีขนาดหน้าตักกว้างสี่ศอก สองนิ้ว สูงสี่ศอกสิบหกนิ้ว พระพุทธรูปองค์นี้อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดไร่ขิง มีเรื่องราวต่างๆเล่าต่อขานกันมาว่า ภายหลังจากประชาชนทั้งหลายได้นมัสการเครื่องเงินเครื่องทอง ดอกไม้ธูปเทียนแล้ว พิธีอัญเชิญโดยการชักรอก ทุกคนเพ่งสู่องค์พระปฏิมาด้วยจิตใจอันแน่วแน่ศรัทธาและเลื่อมใส มือถือสายสิญจน์ชักลากด้วยเชือกมะลิลาขนาดใหญ่ วันนั้นผู้คนต่างหลั่งไหลกันมาอย่างมืดฟ้ามัวดิน เพราะเป็นวันที่หลวงพ่อวัดไร่ขิงมาประดิษฐานบนกลางจิตใจของชาวพุทธ ก็ตรงกับวันสงกรานต์พอดี คือวันพระสิบห้าค่ำเดือนห้า เมื่อถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ ประชาชนทั้งปวงได้อัญเชิญหลวงพ่อ พุทธปฏิมาองค์ขนาดใหญ่ขึ้นสู่แพไม้ไผ่ จากนั้นได้อัญเชิญเข้าสู่ปรำพิธี เพื่อให้คณะสงฆ์เจริญพุทธมนต์ชัยมงคลคาถา อันได้แก่พระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณ หลังจากนั้น ทั้งพระภิกษุสามเณร อุบาสกและอุบาสิกาได้ทำการสรงน้ำ พระอันประกอบด้วยเครื่องร่ำเครื่องหอม น้ำอบน้ำไทย ดอกไม้ธูปเทียน ข้าวตอกดอกไม้ สุดแต่ใครจะนำมาบูชาพระปฏิมาองค์นี้ ในขณะทำพิธีอันอุดมมงคลนี้ ความอัศจรรย์ก็ได้ปรากฏขึ้น กล่าวคือ วันสงกรานต์ไทย จะตกอยู่ในช่วงฤดูร้อน แดดนั้นร้อนจัดแรงกล้ามาก แต่วันนี้แสงแดดกำลังแผดกล้าอยู่นั้น เสมือนมีองค์เทวดาบนฟ้า ทั้งหลายได้มาร่วมพิธีกรรมดังกล่าวด้วย ทำให้แดดอันร้อนแรง ร้อนละอุ กลับพลันหาย ความร้อนก็ผ่อนคลาย โดยมีเมฆก้อนใหญ่มาบดบังนิ่งอยู่อย่างนั้น เมฆดำอีกกลุ่มหนึ่ง ลอยตัวมาแต่ไกล สายลมพัดผ่านไม่ขาดระยะ ท้องฟ้าก็ขนองก้องนภาอากาศ ดลบันดาลให้ฝนฟ้าโปรยปลายลงมายังบริเวณงานนั้น ยังความเย็นฉ่ำจิตใจทั่วถ้วน ทุกคนในงานเกิดความปิติยินดีในพลังแห่งอิทธิปาฏิหาริย์นี้ แม้แต่ญาติโยมชาวกรุงเก่าที่เดินทางมากับขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ ก็เกิดปิติดีใจกันอย่างล้นพ้น โดยปกติสมัยที่ประดิษฐานในวัดศาลาปูน ก็ไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างใด หรือว่าหลวงพ่อจะมาโปรดชาวบ้านตำบลไร่ขิงโดยเฉพาะ สิ่งอันที่ได้ปรากฏในครั้งแรกที่หลวงพ่อพุทธปฏิมากรถูกอัญเชิญมาเพื่อประดิษฐานบนแท่นชุกชีในพระอุโบสถ ผู้รู้ความจริงนี้ต่างได้อธิษฐานว่า ขอเดชะ แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สู่องค์หลวงพ่อ จะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดับความร้อน คลายความทุกข์ให้หมดสิ้นไป ดุจสายฝนที่หลากล้น เมธานีดล ให้ชุ่มฉ่ำเจริญงอกงามด้วยธัญญาหาร บัดนี้ความจริงแห่งพุทธานุภาพได้บันดาลดลแจ้งประจักษ์แล้ว บริษัททั้งสี่อันได้แก่ พระภิกษุสามเณร อุบาสกและอุบาสิกา ต่างก็ได้หันเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อันสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นแล้วชาวพุทธทั้งหลายได้ประกาศพระนามของพระพุทธปฏิมากรองค์นี้ว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง ก็คือเอาชื่อตำบลและวัดที่เป็นมงคลแก่พวกญาติโยมมาเป็นชื่อต้น หลวงพ่อวัดไร่ขิงได้อัญเชิญมาเพื่อประดิษฐานบนแท่นชุกชีของวัดไร่ขิง คงจะเป็นปีเดียวกับปีเริ่มของรัชกาลรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สี่ และเป็นปีเดียวกันที่สมเด็จพุทธาจารย์พุกได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่ชั้นธรรม ที่พระธรรมราชานุวัตรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ปีกุล นับแต่วันแรก แต่นั้นมาหลวงพ่อวัดไร่ขิง ท่านเป็นพระพุทธรูปที่ได้ก่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จนเป็นที่เลื่องลือขจรขจายไปไกลทั่วประเทศ ประชาชนที่รู้ข่าวอันเป็นมงคลนี้ ก็ได้เดินทางกันมาเพื่อที่จะสักการะบูชามิได้ขาด ยิ่งเป็นวันสำคัญของหลวงพ่อวัดไร่ขิง คล้ายกับวันเกิดหรือวันที่พระอาทิตย์ท่านได้มาโปรดชาวบ้านวัดไร่ขิง ผู้คนหลั่งไหลกันมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่วัดไร่ขิงแห่งนี้ น้ำของหลวงพ่อวัดไร่ขิงจึงปรากฏพลังศรัทธาเลื่อมใสในจิตใจของชาวพุทธและชาวไทยทั้งปวงอยู่ตลอดกาล ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อวัดไร่ขิง ที่ช่องครูโจ้นเล่าเรื่องนำเกร็ดสาระเกี่ยวกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงได้นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออำนาจของหลวงพ่อวัดไร่ขิงดลบันดาลให้กับท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับวันนี้ครูโจ้นต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ